คือจะมาประจานเซิร์ฟกันนะครับ คือ ออกเกมแล้วก็ติดคุกนะ ออกเกม พอออกเกมแล้วติดคุกก็คือ ยังไงอ่ะแบบ ออกเกมแล้วติดคุกคือมันหลุดอ่ะนะมันคือแม่งอะไรก็ไม่รู้อ่ะ คือแบบ มันหลุด แล้วเสือกติดคุก แล้วพอออกเกมไง พอออกเกมมันเสือกไม่นับ วินาทีตรงนี้ให้อะ อะไรของมันวะมันไม่นับวินาทีตรงนี้ให้ พอออกเกมนี่ติดมา800วิละ
Like, whoa, dude.
แหม่ เซิร์ฟอะไรของมันวะแอดมินก็ ไม่เข้าใจ
Easy, man.
คือแม่งออกเกมหลุด คือ แบบ คือออกเกมหลุดมันติดดาวไม่เท่าติดคุกไม่เท่าไหร่นะ แต่ว่ามัน ไม่นับเวลาให้ เนี่ย790วิใช่ไหม พอเกม เดี๋ยวออกเกมให้ดูตอนนี้ผมก็จะรอนะ ประมาณเมื่อกี้780วิใช่ไหม รอ10วินะ7 8 9 10โอเคเข้าเกม11นะ12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30หนึ่งสลัดก่อนนะครับเพื่อนๆ35 36 37เห็นไหม ติดไปแค่10วิเอง ทั้งที่ผ่านมา30วิโอ้โหเฮีย เนี่ยคือมันไม่นับเวลาให้นะ ขนาดผมตายมันยังไม่นับเวลาให้เลย เซิร์ฟอะไรของมันวะ เนี่ยผมจะเปลี่ยนเซิร์ฟเนี่ยมันชอบหลุดเล่นไม่เสถียรเลย
Whoa, dude.
จะเปลี่ยนกลับไปเซิร์ฟเดิมอยู่ เซิร์ฟ World of Roleplay เซิร์ฟนั้นไม่รู้มีเครื่องบินไหม
Easy, man.
ถูกปล้นก็ถูกไปเลย จะเปลี่ยนเซิร์ฟเนี่ย
Hey, man, watch it.
ดู นี่ถ้าผมออกมันก็ติดคุกอยู่นี่แหละ เดี๋ยวก็จบคลิปเพียงนี้นะ คือว่าจะมาสอนคนกัญชานะแต่ว่า
Get your hands off me, man.
หลุดนะ ขนาดเล่นตัวเต็มนะเดี๋ยวเปิดเกมให้ดูอีก เล่นตัวเต็มจริงไหม ก็คือเนี่ย ตัวเต็ม นี่เล่นตัวเต็มนะ นี่เห็นไหม ตัวเต็มนะ แล้วก็ Data คือเล่นตัวเต็มทุกอย่าง นี่ตัวเต็มดู เห็นไหมก็มีเพียงนี้ละประจานเซิร์ฟเท่านี้นะโอเค